ดีครับวันนี้นะครับกล้วยโฮมคาร์นะครับก็ปล่อยรถให้กับ FC นะครับของเรานะครับที่กุมารทองนั่นเองนะครับไลฟ์สดของเรานะครับมีทุกวันนะครับเกือบจะทุกวันเลย เราก็ได้มาไลฟ์สดขายรถนาทีทองกันนะครับ วันนี้พี่กุมารทองก็มา F รถคันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ราคา 30,000 กว่าเป็นไปได้ยังไงคันนี้ ปี 05 เกียร์ออโต้นะครับรถสวยไหมพี่ถามจริงๆสวยมากนะสวยมากพี่ขอแต่งงานเลยพี่เลิกกับเมียพี่ได้เลยนะโอเคแล้วพี่ก็มาแต่งงานกับรถคันนี้เพราะว่ามีหม้อน้ำเหมือนกันนะพี่นะ
ครับ ก็สวยครับ ครับผม อ๋อ
โอเคนะครับคือรถคันนี้นะ 30,000 ปลายนะครับเราไลฟ์กันวันนี้นะครับเพื่อให้ ลูกเพจของ FC ของกล้วยโฮมคาร์นะครับได้มาเล่นเกมกันได้มา F รถราคานาทีทองราคาถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับที่กล้วยโฮมคาร์จัดให้ในไลฟ์สดทุกวันนะครับมีเกือบทุกวันนะครับติดตามเพจกล้วยโฮมคาร์นะครับแล้วก็ช่องทางต่างๆใน Facebook ใน YouTube นะครับใน TikTok ของกล้วยโฮมคาร์เท่านั้นนะครับจัดรถราคาดีนาทีทองราคาถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับคันนี้เอาไปขายต่อใช่ไหมพี่
ก็ใช้ไปด้วยขายไปด้วยครับ
ใช้ไปด้วยขายไปด้วยขอให้ได้กำไรสัก 40,000 แล้วเดี๋ยวมา
ครับผม
F กันใหม่
ได้ครับผม
นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในไลฟ์กล้วยโฮมคาร์นะครับสวัสดีครับ